ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมโดดเด่นและโด่งดังเป็นอย่างมากในเรื่องของสื่อเอนเตอร์เทนเมนต์และอาหาร สามเมนูแรกที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือ อันดับที่หนึ่ง ราเมง บะหมี่น้ำของญี่ปุ่นจะมีการปรุงรสแตกต่างกันตามแต่ละจังหวัด มักจะกินคู่กันกับเนื้อหมูชาชู สาหร่าย ลูกชิ้นปลาคามาโบโกะ และต้นหอม ส่วนประกอบต่างๆของราเมง น้ำซุป เครื่องเคียง ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับตัวน้ำซุปของราเมง เส้นบะหมี่ ขั้นตอนการทำราเมงแบ่งเป็นสามขั้นตอนได้แก่ ขั้นตอนที่หนึ่ง การต้มน้ำซุป เบสน้ำซุปเกิดขึ้นจากการต้มกระดูกสัตว์ต่างๆ และเครื่องปรุงต่างๆที่ต้มทีละหลายชั่วโมงหรือเป็นวัน ขั้นตอนที่สอง การปรุงรส ด้วยโชยุ มิโซะ และเกลือ ขั้นตอนที่สาม ใส่เส้นและเครื่องเคียง เส้นและเครื่องเคียงสำคัญมากๆที่จะช่วยชูรสให้ดียิ่งขึ้น อันดับที่สอง ซูชิ อาหารญี่ปุ่นที่เป็นข้าวคลุกน้ำส้มสายชู มีอาหารทะเลสดวางอยู่ด้านบน เป็นตัวแทนของอาหารญี่ปุ่นที่ชาวต่างชาตินิยมกันเป็นอย่างมาก การปั้นที่ถูกจัดให้เป็นชิ้นพอดีคำ รับประทานกับโชยุและวาซาบิเล็กน้อย ส่วนประกอบต่างๆของซูชิ ข้าวญี่ปุ่น สาหร่าย วัตถุดิบต่างๆ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำข้าวมาอัดใส่แม่พิมพ์ ขั้นตอนที่สอง นำวัตถุดิบที่เตรียมมาวางไว้บนหน้าข้าว ขั้นตอนที่สาม นำข้าวกับวัตถุดิบมาห่อด้วยสาหร่าย อันดับที่สาม เทมปุระ การนำอาหารมาชุบแป้งทอด มีอยู่สองประเภทคือ เทมปุระอาหารทะเลชุบแป้งทอด และเทมปุระผักทอดต่างๆ ส่วนประกอบต่างๆของเทมปุระ แป้งสาลี น้ำเย็น ไข่ วัตถุดิบต่างๆ น้ำมันสำหรับทอด ขั้นตอนการทำเทมปุระ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำวัตถุดิบมาชุบแป้งที่ได้เตรียมไว้ ขั้นตอนที่สอง นำไปทอดในน้ำมันจนได้เป็นสีเหลืองทอง รสชาติจะไม่เค็มไม่หวาน แต่อร่อยพอดี และยังมีอาหารจากประเทศญี่ปุ่นอีกมากมาย ที่เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคน ทริปไปญี่ปุ่นครั้งหน้า ก็อย่าลืมไปลองทานกันด้วยล่ะ さようなら。